vivo ยกระดับประสบการณ์ผู้ใช้สู่ระดับใหม่กับ OriginOS 6 การปรับโฉมใหม่ที่ลื่นไหลและสมัยใหม่ vivo ยกเครื่องประสบการณ์สมาร์ทโฟนให้เปลี่ยนไปอีกขั้น การประกาศ OriginOS 6 เป็นการเปิดตัวระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดของ vivo ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ใช้ทั่วโลกหลังจากการรอคอยที่ยาวนานการอัปเดตนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของ vivo ในการเสริมสร้างประสบการณ์ผู้ใช้ให้ลื่นไหลและทันสมัยขึ้น และนี่คือจุดเด่นที่ทำให้ OriginOS 6 พิเศษ ดีไซน์ใหม่ที่สมัยใหม่ vivo ได้ทำการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความมินิมอลและความทันสมัยด้วยแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ ทำให้ผู้ใช้รู้สึกเหมือนกับการเดินเท้าบนพื้นทรายที่นุ่มนวลหรือการเล่นกับคลื่นน้ำที่เรียบง่ายทั้งหมดนี้สร้างความมีชีวิตชีวาและธรรมชาติให้กับผู้ใช้ Origin Island การโต้ตอบที่สุดยอด หนึ่งในคุณสมบัติที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ Origin Island ซึ่งเป็นพื้นที่แสดงสถานะและการแจ้งเตือนทำหน้าที่คล้ายกับ Dynamic Island ใน iOS แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่าคือความสามารถในการโต้ตอบ ผู้ใช้สามารถลากรูปภาพวิดีโอ หรือไฟล์ต่างๆ ไปวางบน Origin Island เพื่อแชร์ไปยังแอปพลิเคชันอื่นได้อย่างรวดเร็วการแชร์ไฟล์ไม่เพียงแต่ง่ายแต่ยังรวดเร็วขึ้น ประสบการณ์การใช้งานที่ลื่นไหล การปรับปรุงการประมวลผลภายในและระบบจัดการพลังงานใหม่ ทำให้การใช้งานลื่นไหลขึ้น การเปิดแอปพลิเคชันเร็วขึ้น และประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้นทำให้ผู้ใช้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและสะดวกสบาย ความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น vivo Security และ Private Space ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อให้ข้อมูลของผู้ใช้มีความปลอดภัยมากขึ้นทำให้ผู้ใช้สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ และนี่คือสิ่งที่ผู้ใช้รอคอย การอัปเดต OriginOS 6 จะเริ่มต้นที่ X Series และ V Series ก่อน ซึ่งรวมถึง vivo X Fold 5 X200 Pro X200 X200 F และ V60 รวมถึงสมาร์ทโฟนจากแบรนด์ลูกอย่าง iQOO 13 ผู้ใช้สามารถทยอยอัปเดตตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2568 และจะทยอยอัปเดตในรุ่นอื่น ๆ ต่อไปจนถึงช่วงครึ่งแรกของปี 2569 สำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ๆ อย่าง vivo X300 Series จะมาพร้อมกับ OriginOS 6 ตั้งแต่ออกจากโรงงาน แต่ที่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ การเปลี่ยนแปลงในระบบปฏิบัติการนี้จะทำให้ประสบการณ์การใช้งานของผู้ใช้เปลี่ยนไปอย่างไร ความลื่นไหลและความทันสมัยจะส่งผลต่อประสิทธิภาพและความสะดวกสบายในการใช้งานอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น มาเป็นส่วนหนึ่งในการสนทนาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นนี้